สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้เรามาดู พ่อนั่งรอลูกกินหญ้านะคะ <laughs> ตุ๊บปุ๊กเลยเจ้าอ้วน น้องนิกขอมุมนี้ดีกว่าค่ะ เอามุมนี้ดีกว่าเนาะ จะได้เห็นตาแป๋วแบบชัดเจนนะคะ วันนี้รับอุ้ยมืดเลยขออภัยค่ะพี่ๆวันนี้รับบทช้างสองสีนะคะพอดีตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วน้องก็เลยเอ่อต้องเพิ่มแสงมากๆหน่อยนะคะ ตอนนี้ลูกสาวก็กินแบบ สบายใจเลยค่ะพี่ๆเออได้กินหญ้าแล้วไม่หือไม่อือเลยกลมตุ๊บปุ๊กเลยนะคะ
ได้กินหญ้าแล้วไม่ยอม
ที่พาน้องกินหญ้าตรงสวนบ่อยๆเพราะว่าหนึ่งเลยคือปลอดภัย คือหญ้าบ้านเรานะคะพี่ๆสองก็คือเป็นหญ้าที่เขาชอบด้วยนะคะยังไงคือตรงนี้นี่เขาจะชอบมากเลยนะคะ เขาจะชอบที่จะกินหญ้าที่อยู่ตรงนี้นะคะพี่ๆแล้วบวกกับ บรรยากาศที่มันก็โอเคด้วยแหละวันนี้เนาะ <laughs> แต่เขาก็อยากกินที่นี่ตลอดนะคะแต่ว่า จะดูแบบแอบมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่า เหมือนพายุจะมาเห็นเขาว่าพายุก็จะมาอีกจนถึงวันที่สิบสี่นะคะพี่ๆอ่ะอ่ะพ่อทำท่าเหมือนสิ พ่อทำท่าเหมือนตาแป๋ว อ๋อ กบกับอบอบค่ะพี่ๆเหมือนกันไหมคะกบกับอบอบ ความลูกสาวนอนให้พ่อรอเนาะอ่ะ เอากินยาพ่อก็รอไปนะ อืมคนเขากำลังหิว ถ้ารีบก็ไปก่อนนะจ๊ะอืม ยืนกินก็จะธรรมดาเกินไปเนาะพี่ๆค่ะ สำหรับตาแป๋วๆนี่ก็โอ้อะ ตามหนูสบายใจเลยลูก คุณยายทวดไม่เห็นหรอกเพราะว่าเราตัวเล็ก เรามาระบบพรางตัวนะคะพี่ๆ <laughs> ใครก็มองไม่เห็นเราหรอกลูกเราลุยเลย เราจัดเต็มเลย
มากินกล้วยก่อน
เขาไม่กินกล้วยกับพ่อหรอกเขาได้หญ้าอร่อยอร่อยของเขาแล้วดูค่ะเขาสะบัดด้วย อืมเขาได้นอนท่ากบของเขาแล้วเขาไม่สนใจใครหรอกค่ะ บอกไว้ก่อนเอา <laughs> แม่กำลังดีใจว่าไม่สนใจใครนะคะเอาโอ้เขาอยากมานอนกับพ่อจ๋า โอ้ เอออ่ะอ่ะรักกันอ่ะนอนนอนกบโอ้น้องนางต้องพับเพียบ เดี๋ยวน้องนางไม่เรียบร้อยน้องนางต้องพับเพียบนอนเล่นกับพ่อจ๋า อืม เอ็นดูเวลาเขาทำท่ากบอย่างนี้จะน่ารักมากเลยพี่ๆดูพุงสิคะพุงใหญ่มากอ๋อปวดอือพ่อจ๋าปวดอือ ปวดอือปวดอืด
มาไม่ละ
โอ้ปวดอืดปวดอืดจ้ะพ่อโอ้ท่านใดทานข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> น้องนางปวดอืดก็เลยรีบลุกนะคะพี่ๆเนาะโอ้อืดเยอะจังเลยลูก อ่าก็ปล่อยไปสามสี่กองโตๆนะคะพี่ๆ <laughs> พอดีน้องปวดอืดนะคะ หมดยาง อืดหมดยาง โอเค อืดหมดแล้ว
เดี๋ยวลูกมามา อืดหมดแล้วมานี่แล้ว
ไปหมดแล้วหมดแล้ว
มาตรงนี้แล้ว มามามากินทางนี้แล้ว
พุงป่องมาก <laughs> ตัวตุ๊บปุ๊กเลยนะคะพี่ๆกลมบ๊อกบ๊อกเลย
มา ตรงนี้แล้ว เยอะเยอะเยอะมานี่แล้ว ตรงนั้นมันมีหญ้าแล้วลูกมา
ตรงนั้นหญ้าหมดแล้วเดี๋ยวน้องนางมาถ่ายไว้เป็นปุ๋ยนะเนี่ย <laughs> เออมาตรงนี้ที่นึง
นี่นะ
น้องนางมาถ่ายไว้เป็นปุ๋ยนะคะ
เอ้รอก่อน
เอายังไงอู้ตรงนี้ก็หญ้าสวยนะเนี่ย หญ้าสวยนะคะพี่ๆนี่ มันเป็นหญ้าบ้านเราเนาะหญ้าแบบหญ้าธรรมชาตินะคะเอา อู้ พุงใหญ่มากตาอ้วนมองมุมหลังเงี้ยน้องนางแบบกลมตุ๊บปุ๊กเลยอุ้ยแล้วดูเอ็นดูดูท่าเขาดูท่าเขากินหญ้า <laughs> เขาชอบนอนนะคะพี่ๆมาตรงนี้ทำไมเขาถึงชอบนอนตาอ้วน
มีข้างนอก
เขาสบายหญ้ามันเย็นด้วยแหละเนาะ หญ้านี้มันหญ้าเย็นๆนะคะพี่ๆเนาะ เขาว่าเธอจะไปแย่งของเขาไงตาอ้วนดูสิดูดิดูดิ เขาไม่ให้ไปใกล้กองไงนั้นเขาน่ะเห็นไหมน่ะไปยืนบังไว้เลย ไม่มีใครแย่งดอกลูกโอ้ยเนาะ ชอบเหลือเกินนะคะหญ้าตรงนั้นมันมีหญ้าอะไรตาอ้วนทำไมเขาชอบจังเลยเขาเรียกว่าหญ้าอะไร
หญ้าไอ้อะไรนะดอกดอกโคโลนบ่
ดอกหัวโล้นบะแมน
นั่นไงขาวๆนั่นไง
ดาวกระจายบ่
เออต้นดาวกระจาย
เออหญ้าดาวกระจายหรือเปล่าคะพี่ๆไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ดาวกระจายต้นดอกหัวโล้นนี่แหละที่เขาทำพันธุ์
ไม่ใช่ดอกหัวโล้นอ้วนดอกหัวโล้นมันจะใบต่างนี้อันนี้ไม่ใช่ดอกหัวโล้น บอแมนอันนี้ดาวกระจาย น้องน้องแป๋วกินดีมากนะคะพี่ๆลูกสาวก็จะมอมแมมเป็นเรื่องปกติเนาะนะคะอืม อิ่มย่าง เออดึงตรงนั้นให้เขาอ้วนตรงนั้นเยอะ แต่ว่าคุณยายทวดปลูกเอ่อ บวบไว้ใช่ไหมนี่บวบเนาะ
ใช่
อืม คุณยายทวดแกเพาะ ปลูกบวบไว้นะคะพี่ๆก็เลยไม่กล้าพาตาแป๋วมากินใกล้ๆกลัวตาแป๋วจะชนบวบยายทวดนะคะตอนนี้ก็
ใช่แล้ว
บวบก็ออกเป็นลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวพาพี่ๆดูก่อนนี่ นี่ค่ะพี่ๆเจ้าบวบน้อยเดี๋ยวน้องนิกจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าจะได้เก็บกันวันไหน <laughs> โอ้อันนี้ก็ยอดบวบก็อร่อยนะคะพี่ๆนี่ก็อีกลูกหนึ่งค่ะ นี่ นี่ก็อีกลูกหนึ่งค่ะ นี่ อู้หลายลูกอยู่นะแต่อ้วนนี่อีกนี่ อู้พี่ๆขานี่ค่ะ บวบต้นแค่นี้ทำไม ลูกเยอะจังเลย อู้ทางนู้นก็อีกสองค่ะพี่ๆนู่นค่ะ โอ้ ต้นแค่นี้ค่ะพี่ๆดูค่ะ น้องนางไม่สนบวบหรอกแม่ น้องนางสนแต่หญ้านะคะ <laughs> โอ้ อืม มองไม่เห็นเลยพรางตัววันนี้รับบทช้างป่าค่ะ เขาชอบนะคะ ตรงไหนเขาชอบเราก็ให้เขากินแต่ว่าถ้ามันถ้ามันไม่สะอาดหรือว่าถ้ามันมีตรงนั้นที่มันเป็นมันสกปรกเราก็ไม่ให้กินแต่ว่าตรงนี้เราก็มั่นใจนะคะ เพราะว่าเป็นสวนคุณยายทวดของเราเองนะคะ นี่ไอ้หญ้าดอกๆขาวๆนั่นแหละค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะ เขาชอบกินมากเลยนะคะ เจอตรงไหนต้องจอด
เกิดที่เมื่อ เกิดที่เมื่อจ้าวะ
อืมดูค่ะ ถอนกินแบบ สบายใจเลยตาแป๋วเขาจะชอบหากินเองซะมากกว่านะคะเวลาเขาได้หากินเองนี้ดูเขามีความสุขเราก็ พยายามหาสถานที่ที่มันสะอาดเนาะปลอดภัยไม่มียานะคะให้เขาหากินเองเรื่อยๆแบบนี้นะคะพี่ๆจะสังเกตเลยว่า น้องนิกกับลุงอ้วนเนี่ยจะจะพาเขาเดินตลอดและให้เขาหากินของเขาเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าตรงนั้นปลอดภัยหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าแถวบ้านเรานี่เรามั่นใจเลยนะคะว่าปลอดภัย
ไฟน่าจะมาแล้วแหละ
มาแล้วเหรอคะ โอเค โอ้สบายใจเลย อืม พอยัง
คุยกันละมามามาแน่กี่กี่เอเด
<laughs> นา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  หูกระดกอกตั้งเตรียมตัวไล่เจ้าแรมโบ้ค่ะพี่ๆเห็นเจ้าแรมโบ้อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ทางตัวรับบทเป็นช้างป่าหนึ่งวันจ้า ต้นหม่อนยายทวดเด้อยายทวดจัดการแล้วเด้อตาอ้วน
มามา
ตายายทวดจัดการเด้อยายทวดจัดการเด้
มานี่ลงมาไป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 
อ
มานั่งไป มามาเล่นที่บ้านแล้วลูกมามามา
<laughs> เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปในป่าแล้ว
มามา
เป็นช้างป่าแล้วเป็นช้างป่าแล้ว <laughs> โอ้ยไปตามที่ไหนล่ะอ่ะกินตรงนี้ก่อนลูกอ๋อเขาอยากกินในต้นนี้หรือเปล่า อ่ะเดินไปเล่นหน้าบ้านกันหน่อยไปไป
เจ้า
ไป เดินยืดเส้นยืดสายกันหน่อยนึง อืมไป
อีเลยดิ
อ่าฮะพอดีว่าน้องนางเจอเพื่อนรักต่างสายพันธุ์นะคะว่าจะพาไปเดินเที่ยว แต่มาเจอเพื่อนๆแล้ว เออเห็นกันเลยจะได้ให้น้องไม่กลัวด้วยนะคะพี่ๆปกติก็เจอแต่น้องวัวเนาะ
มาช่วงที่เออ
เออแต่รุ่นนี้ก็ไม่กลัวนะคะจะไปวิ่งชนเขาอย่างเดียวเลย แต่พี่ๆเขากลัวหนูนะลูกนี่ เอาไม่กลัวเลย ทีแรกคิดว่าจะกลัวนะเอาน้องวิ่งหนีเลย <laughs> นอนนอน บายบายนะจ๊ะน้องๆอ่ะ พี่แป๋วแหววคุมเลย พี่แป๋วแหววคุมให้เลยวันนี้นะคะ <laughs> พี่แป๋วแหววคุมน้องๆให้เลยบ๊ายบายจ้า อืม น้องๆกลับบ้านกันแล้วค่ะอ้าว พี่แป๋วแววปิดท้ายให้น้องหรอ <laughs> อ่ะ ถูเสร็จแล้วเข้าบ้านแล้วกันเพราะว่ามืดแล้วเนาะ อ่ะถูก่อนเอาอยากไปกับเขา
ก็ไปลูกมืดแล้วเดี๋ยววันหลังวันหลังกันลูกวันหลัง
<laughs> น้องนางไม่ใช่ฝูง น้องช้างลูก น้องนางอาจจะจำผิดนะคะตัวผิวสีเหมือนกันนะคะ เอาเอา ถูก่อนเอาอุ้ยมอมแมมเหลือเกิน
เออไปบ้านมามาเลย
โอ้ยอยากไปอยากไป
มามา
ปาลูกปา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 
กลับบ้านมา
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอุ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เอาไม่กลับเขาจะถู <laughs> ฉลาดรู้จักล่อนะคะพี่ๆรู้จักล่อให้เราไปก่อนนะคะแต่ตัวเองไม่ไป นะ ไปถูที่บ้านก็ได้ลูกไปไปเลย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ไปแล้วกลับบ้านกันค่ะ <laughs> ไปของเขาแล้วค่ะเดี๋ยว ชอบวิ่งนะคะชอบวิ่งเป็นช้างที่ชอบวิ่งมาก เดี๋ยวค่ะไปแล้วตุยตะตุยตะไปแล้วค่ะพี่พี่ ตุยตะตะตุ้มตุย <laughs> อ่าไปค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูบรรยากาศวันนี้ค่ะ อ่ะเนี่ยค่ะพี่ๆตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะคะหกโมงเย็นนะคะ ฟ้าเพิ่งเริ่มจะมืดเอง หน้าร้อนเนี่ยฟ้ามืดช้ามากเลยนะคะนี่ บรรยากาศค่ะพี่ๆ โอเค ไปกันเลย อันนี้ต้นหูกระจงย้ายมาตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไหมนะคะพี่ๆก็รอลุ้นกันค่ะแต่รดน้ำทุกวันนะคะ ไป อัปเดตอาการพ่อแสนสุขวันนี้นะคะวัน จันทร์ที่เก้านะคะ ตรงขมับไม่ค่อยไหลแรงค่ะพี่ๆน้ำมันแต่ไหลตรงอวัยวะนี่ยังกับ คนฉี่แตกเลยนะคะพี่ๆแรงมากนะคะ ส่วนตาแป๋วนะคะตกมันทุกวันค่ะ <laughs> วันไหนพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ค่อยแวะมาเล่นด้วยเนี่ยตกมันเลยนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้หมูอ้วนด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ